สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วที่เราก็ยังไปไหนไม่ได้นะ
อยู่บ้าน
ใช่ ด้วยสถานการณ์โควิดก็เลยทำให้หลาย ๆ จังหวัดเขาก็ปิด
ใช่
นะทำให้เราไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็หากิจกรรมทำที่บ้านต่อดีกว่าเอ่อเป็นเรื่องของไม้แคคตัสนี่แหละนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมอยากจะได้ฉากถ่ายรูปสวยๆหน่อยนึง
อ่า
คือเป็นฉากที่ใช้ถ่ายรูปกับพวกของเล่นอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองมาจัดเอ่อเอาพวกแคคตัสเนี่ยมาจัดเป็นฉากเป็นสวนถาดดูดีกว่า
เอาทำเป็นสวน
อืม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาถ่ายรูปกันเนาะอ่ะ
ทีนี้ก็ต้องเลือกต้นไม้
เลือกไม้ก่อนว่าจะใช้ไม้อันไหนบ้าง
ได้
อ่าอ่าตรงนี้เอาเอาเอาโซนตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นพวกไม้อะไรมั่งนะ ที่ดูครั้งที่แล้ว
เป็นไม้ที่แบบว่าประคบประหงมนิดนึง เพราะมันออกแดดแรงๆก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม อ๋อ ก็เป็นแบบนี้
เป็นอันนี้เป็นไม้อบน้ำ
ไม้อบน้ำ
เอานี่ไปด้วยไหม เนี่ย อาชอันนี้เป็นยิม ยิมโนมแม่ลูกดกสีม่วง ต้นสูงเอาปะ เอาต้นนี้ดีกว่า
เอาต้นนี้ต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ดีกว่า
ต้นนี้เล็กหน่อย
ต้นนี้เหมือนต้นมะพร้าวใช่ไหม
อืม ใช่ ไม่ใช่ต้นมะพร้าวนะ
อืม อืม
เขาเรียกแพนด้ามั้งไม่แน่ใจ
อืม
แล้วก็นี่บรอกโคลีเอาไปด้วย
บรอกโคลีเออนี่สวยอ่ะ ชอบชอบ
เป็นพุ่มๆเป็นป่า
อื มตรงนี้พอยัง
อ๋อ เรามี
มีตรงไหนอีก
เรามีที่แบบว่าเราไป เอฟ มา
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ปลูกอ่ะ เนี่ย เนี่ย
<laughs> อ๋อพวกนี้
เป็นพวกแบบสียิม ยิมด่าง
อืม
ยิมสี ยิมโนด่าง
ก็จะเอาไปปลูกได้เลยนะ
อืม
อืม
รับด้วยเลย พอไหม
ก็น่าจะพอนะ มีแล้วฝั่งนู้นจะเอาไหม
อืม ฝั่ง ฝั่งนี้ก็ได้นะ ไปดูฝั่งนี้กัน
ฝั่งนี้อะไรนะ
เอ้ย ชึบชึบชึบมะพร้าว
มะพร้าว อ๋อ นี่คือมะพร้าว
ใช
อืม
่
อะไรอีก
แล้วก็
เก็บไว้ก่อน
อ๋อ นี่นี่กระถางนี่นี่นี่
ไหนไหนนี่เหรอใบหยิกๆนี่เหรอ
นั่นแหละ ใช่
อุ๊ย
อุ้ยอย่าทำหัวเราหลุดนะ
อึบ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 ไหนวะ มองก็ไม่เห็น
นั่นแหละ หยิบมา
เออ
โอเค
เออ อืม
อ่า เดี๋ยวนี้จะไปย้ายกระถาง แน่น
อืม
แล้วก็ไปใส่ด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกไดโนเสาร์อ่ะ
อ๋อ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
เราอยากได้พวกนี้ไหม
เฮ้ย ทำไมต้นนี้มันมียืดๆออกมาด้วยวะ
ดอกมัน
เหรอ
มันบานตอนกลางคืนไม่ทันเห็นนะต้นดินสอ
อ๋อ โอ้มาอย่างเร็วเลยอ่ะ
แล้วมันบานกลางคืนนะไม่
ไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ ครั้งก่อนมันยื่นมาขนาดนี้อย่างที่เราถ่ายอ่ะ ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ก็ ก็นิดนึงนะ ดูดิ มันเป็นรถกระถางเราเป็นแมวนะ เราเป็นหางแมวใช่
อืม เป็นหางแมว หรือ
อยากได้ อยากเอาเขียวๆไปบ้างไหม
ได้ ได้หมดเลย
เขียวเขียว
อืมต้นนี้
นี่ ใหญ่หน่อย
น่าจะพอไหม
เลือกไปเท่านี้
อืมถ้าไม่พอเดี๋ยวเรามาเติม
ได้
ไม่ใช่เรื่องยากโอเค
โอเคจ้ะ
พวกนี้พวกนี้
โอ้ยห่วงอ่ะก็ได้อันนู้นแล้วไงที่ยังไม่อันอันนี้มันปลูกแล้ว เราเราก็เอายิมโนด่างตรงนู้นน่ะที่เราเอฟมายังไม่ได้ลงไปลงก็ได้
อ่า <laughs> โอเคงั้นนะลองไปจัดดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาจนถึงที่ที่เราเตรียม ถาดที่จะปลูกแล้วนะ
ก็คือจะปลูกเป็นถาดใหญ่แบบนี้
เป็นถาดใหญ่อืม
ให้เต็มถาดเลย
อืม
แพนว่ายังไงอ่ะก็คือจะเอา
แผนว่าก็คือเราจะเอาอันนี้ อันนี้มันเป็นรางรถไฟของเล่น
ใช
แล้วเราก็คือจะ
่
วางรางลงไปลักษณะอย่างนี้ อ่าลักษณะประมาณนี้นะ
อ่าฮะ อืม
เนี่ยก็คือต้นไม้เล็กๆเล็กๆตรงนี้ต้นไม้สูงๆทางนี้
ได้
ประมาณนี้
ได้
อืมคร่าวๆไม่ต้องซีเรียส
ทีนี้เราก็ต้องเตรียมก่อนโดยการโรยหินภูเขาไฟก่อน
อืม หินภูเขาไฟ อ่ะอันนี้
หินภูเขาไฟอ่ะ
เอาเลยครับกี่ถุง มอง
เดี๋ยวน่าจะ
ถุงเดียวไม่น่าพอแน่นอน
ไม่พอ
ใช่นะ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ แบบนี้
อันนี้ใช้เบอร์หนึ่งเพราะว่าถาดมัน
อืม
ถาดมันใหญ่
ถาดใหญ่
รูมันใหญ่อะรูตะแกรงใหญ่แล้วเดี๋ยวมันจะรั่วออกหมดอ่ะเทมาเลยน่าจะอีกถุงหนึ่งนะเนี่ย
อืม อืม
อันนี้
และอะไรต่อไปครับ
แล้วก็ใส่ดินค่ะดิน
ต่อไปเป็นดินนะ มันก็คือดินแบบนี้ดินปลูกแคคตัสเนาะ
อันนี้เขาผสมมาให้แล้ว
เสือบสมมาแล้วนะ อ่ะใช้ดินเท่าไหร่ ตักไปเลยใช่ไหม
ตักมาเลยตักมาเลย ระหว่างนี้เราก็จะโรยสตาร์เกิลจีเป็นยา
มันคือ
พวกแมลง
อ๋อ เป็นยากันแมลงใช่ไหม
อืม
อันนี้นะอ่ะ
มันจะเป็นสีม่วง
อ๋อ
ๆแล้วเราก็
คือไม่ให้แมลงมันเข้ามาในดินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ทีนี้เนี่ยก็จะต้องใส่ปุ๋ยด้วยมันจะเป็นสูตรเนี่ย
อ๋อ เอ็นพีเค
เอ็นพี เค
สามหกสิบหก
หก สามสิบสาม
อ่าหกสามสามสี่นี้
สี่ อืม มันก็โรยไปเลยมันเม็ดสีขาวๆนะ
อืม
อ่ะทีนี้นะขอเลื่อนนิดนึง เราต้อง
อืม ถอดก่อน
ถอดใช่ ดัน อันนี้คือมันเป็น ยิมโนแม่ลูกดกที่โรยๆทิ้งไว้อะ
อืม
มันก็ขึ้นนะ
สมชื่อจริงๆอุตส่าห์ขึ้นมาจนได้
ใช่ ใช่ อันนี้เป็นต้นเล็กต้นน้อยอะใส่ไปด้วย
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่มีแบบเป็นราขาวๆอะไรไม่มีเนาะ
อืม
รากมันยาวแล้วก็ดึงออกได้นะ
อ๋อได้เลยเหรอ
ได้เลย
ไม่ตายด้วยเหรอ
ไม่ไม่ตาย
ตัด อืม
ทีนี้เราก็จะปลูกเอาตรงไหนดีหรือเอาอย่างงี้
อ่ายังไงก็ได้
งี้นะ
อ่ายังไงก็ได้ยังไงก็ได้
ได้ ชุบชุบชุบ
แหวกแหวก อืม อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่
มันมีต้นมะพร้าวด้วยนะมะพร้าวอยากใส่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อ ต้นมะพร้าว น่าจะน่าถ้ามุมเนี้ยน่าจะได้ ชิป อืมอืมอืม
ชุบชุบชุบ
อืม มันนึกนึกดูอีกทีหนึ่ง อยากย้ายมะพร้าวมาฝั่งนี้แต่ละ
ได้
เอาตรงนี้เตี้ยๆไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะวุ่นวายตอนถ่ายจริงเดี๋ยวจะติดนู่นติดนี่
เราจะย้ายต้นนี้มาไว้ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะดึงมาเลย
ดินยังหลวมอยู่
รวมอยู่
ที่ย้ายมาเพราะว่ามันเออมันเรามีต้นที่ใหญ่จริงๆมันมีแค่
ต้นมันใหญ่
ที่เรียกว่าสูงเนาะ
อืม
สองต้นเอง เลยเอามาแบบว่าเป็นฉากหลังน่าจะดีกว่า
อืม
อืม
แล้วต้นนี้
ต้นนี้ก็เอาไว้แถวประมาณ
ข้างๆกันเหรอ
เอ่อ แถวนี้น่าจะดีกว่าแค่ตรงนี้ เพราะตรงนี้ไม่มีอะไรที่จะไปโดนได้อยู่แล้วเราวางได้ต้นเดียวแน่
นี่เลยเหรอ
อืมน่าจะพ้นพอดีนิดหน่อย
เอาอะไรอีกตรงไหน
เสร็จแล้วอันนี้อันนี้มุมนี้
มุมนี้
อืม อย่า ต้องล่นถอยมาหน่อยนะ
ได้แถวนี้นะ
ใช่เพราะว่าอย่าให้มันไม่งั้นเดี๋ยวตรงเนี้ย
รางรถไฟรถไฟมันจะโดน
มันจะกินใช่ หาต้นที่เล็กลงดีกว่า ต้นไหน อ๋อ ได้ได้ถ้าได้ก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมาอีกใช่ไหม
ใช่
อืม อันนี้ไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้อันหนึ่งได้ไหมไหวไหม หรือต้องเอาต้นเล็ก
นั่นได้ไหมได้ไหม
ตรงนั้นมันก็ได้อะนะ
แล้วก็ตรงนี้ นี่ไหม หรือจะอยู่นี่
ประมาณนี้ดีกว่า
ได้
จะได้ไหมนะ
ได้สิ
อืม
ตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
ตรงนี้ดีกว่าแคบๆตรงเนี้ย ใส่ได้ไหม
ได้นะ ขอเหยียบแป๊บหนึ่ง
อืม ตรงนั้นลงได้เลย เล็กๆไอ้นี่มันต้นอะไรนะ <laughs> อวบน้ำอะไรสักอย่าง
มันพืชใช่พืชอวบน้ำมันมีชื่อแหละแต่จำไม่ได้
อืม อืม
มันเลี้ยงยากกว่าไอ้นี่อีกพวกยิมโนอ่ะเพราะว่า
อืม
มันไม่ต้องการน้ำเยอะ
โดนแดดมาก อืม
อืม แล้วอะไรอีก
เนี่ย เล็กๆเล็กๆ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ใส่ไปตรงไหนก็ได้ ถ้าไม่เอานะ อืม พี่ยักษ์เขียว
ตรงไหนดี เป็นกลุ่มก้อนแล้วกันปุ๊บ นี่โรยได้เลยอะ
โรยไหม
โรยได้เลยอะ มันคือ
อ๋อ
แปะตรงไหนก็ได้เนี่ย
อืม
โอ้เสียดายอ่ะ
ทำไม
ดูสิสวยสองสี่หกแปด ด่างครบทุกภูแล้วอ่ะ
<laughs>
ใจไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแงะเอา
ถอนคืน ถ้าดีก็ถอนคืนได้
พยายามไปในโซนเดียวกัน
อืม มาอีกแล้ว โดบอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงอื่นมั่ง เราไม่งกปุ๋ย
มันจะเฉาเปล่า มันจะเฉาปุ๋ยแล้วดิ
<laughs> โอเคไหม
อืม
อืมใจด่างนั้นเลย เป็นถาดที่น่ามาดึงมาก
<laughs> เนี่ย
มันโล่งไปไหมอะ อ๋อไม่หรอกเดี๋ยวเราแต่งตุ๊กตา
อ๋อ
แต่งแบบ จะมีของเล่นเยอะ โอเค แล้วทีนี้ เอาโรยไอ้นี่ก่อนดีกว่า
ใช่ จัดระดับให้มันได้ระดับจริงๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้โรยไอ้นี่ไปเลย ดินญี่ปุ่นให้มันนูนขึ้น
เอาดิ ไหนอ่ะ อืมโรยยังไง
อืม
อ่ะ
ก็ โรย อันนี้จะเป็นดินญี่ปุ่นไซส์เล็ก
อืม
เพราะว่าอยากอยากได้แบบละเอียดละเอียดอ่ะ
อืม
อืม
ให้มันดูเป็นเหมือนทะเลทรายเลยไหม
ใช่ให้มันเป็นเหมือนทรายเม็ดใหญ่ ตกแต่งด้วยอะไรดีอ่ะ ทะเลทรายมีเห็ด มีเป็ด มีหมู มีเห็ด ทะเลทรายอะไรมีเห็ด
<laughs> เอาให้มันเยอะไว้ก่อน เป็ดนี่คืออะไรอ่ะ เป็ดมาทำอะไร
ไม่รู้ เป็ดมาทำอะไรไม่รู้อ่ะแต่เรามีวัว วัว
อืม คงต้องอย่างนี้แหละ รถไฟมาลองวางดูสิ นี้ ปึ๊บ อืม ขนาดก็ประมาณเนี้ย
ต้องใส่อะไรเพิ่มอีกไหมอ่ะ
ไม่แล้วนะ ต้นไม้ก็คงมันก็ได้แค่นี้แหละ มากกว่านี้ก็แน่นไปแล้วมั้ง
อืม อ่ะ
อ่า ก็เรียบร้อยนะสำหรับการจัดสวนถาดของเรา
ใช่
อืม ก็เราก็จัดของเราอย่างนี้เราก็มองว่าของเราสวยแหละ
สวยนะเราเรามองว่าสวยนะ
อืม อืม แต่ว่าก็นะ อาจจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ อืม อันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของแล้วแต่ใครชอบใครชอบมันเนาะ คือ ไอ้ช่วงนี้มันก็เนี่ยอยู่ได้แต่ที่บ้านอ่ะ
<laughs> ไปไหนไม่ได้อ่ะ
ก็ต้องหาอืม ก็ต้องหาอะไรสักอย่างทำอ่ะ
ใช
อื่ม ไม่งั้นมันฟุ้งซ่าน <laughs> นะก็หวังว่าคุณผู้ชมก็จะ มี กิจกรรมทำอยู่บ้านแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เบื่อ
ใช่
นะ ถ้าว่างจริงๆ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ ก็มาดูจ้องชาวไร่ของเราแล้วกันนะ
เปิดดูวนไปก็ได้ค่ะมีหลายคลิปมาก
ดูวนไปวนมา <laughs> โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะที่ติดตามชมเรานะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ